วีดาสวัสดีเนี่ย
สวัสดีทุกคนที่ชอบกินชาบูนะครับ วันนี้เรามาทำคลิป
ปลูกบอนบัตซัม
ปลูกโบนบอสซัมต้นที่สอง
ใช่แต่ต้นแรกก็ตามตามเหตุตามที่เห็นนะ
ตามคลิปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไปดูก็ได้ ผมจะไม่สปอยใดๆนะ ไปดูก็ได้เลย
บอกไปดิ
บอกอะไรอ่ะ
มันผมเผลอใช้ไอเนี่ยลบจะลบไอผลมันอะ
บอกทำไมแล้วคุณต้องให้เขาไปดูเอง
แล้วเขาไม่ดูหรอกมันหนึ่งชั่วโมง
เขาดูอยู่แล้วใช่ไหมคุณดู คอมเมนต์มา
และผมก็น้องผมก็เพิ่งสุ่มได้ตัวนี้มา
ตัวที่แรงที่สุดในตู้เอาออกไหมเขาดูครับ
ไม่เอาเขามาเหลือหกนาทีแล้วครับสกิลตัวนี้แรงสุดในตู้นะครับน้องผมเพิ่งสุ่มได้
แล้วน้องภูมิก็สุ่มได้เห็ดด้วยนะว้าว
ดีครับ
ตอนนี้คือสวนเริ่มกลับมาลกกันนะ
นี่เห็นไหมน้องเขาเท่มาก
คนละตัวกันหรือเปล่าครับนั่น
ถูกแล้ว
ไม่ใช่ครับ ตัวผมมันจะตัวยิงยังงงอ
นี่ตัวใหญ่ๆงอ
ใช่เหรอครับ มันดูแปลกๆอ่ะ มันดูไม่เท่เหมือนในรูปอ่ะ ในรูปคนเหมือนไทรเซราทอปบวกกับทีเล็กอ่ะ แล้วก็บวกกับไอ เขาเรียกว่าอะไรแตงกวาตองเข้าไปอ่ะ
เอาใครไปละเอาก่อนเพราะผมจะมาปลูกไอ้บอนบัต
บอสซัม
ซุ่ม
ซึ่งผมจะต้องใช้ไทรเซราทอปนะครับ แล้วก็น้องกบดีดนิ้วนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันต้องใช้จริงๆอ่ะน้องกบดีดนิ้ว
ไหนไทยสวัสดีท็อปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไทรเซราทอปครับ เอาตัวใหญ่ๆสิ
แล้วก็เอาตัวไหนออกดิอันนี้กันมันก็เพิ่มอายุเหมือนกัน
อ้าวนี่คุณไม่อยากให้ตัวผมแก่เหรอ เออ แล้วโลลี่ป๊อปนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับไอ้โลลี่ป๊อป
ไอตัวที่แบบเป็นเหมือนลูกอมอ่ะที่ให้สัตว์เลี้ยงอ่ะ
เอฟเฉยฟรีไฟ
เอฟบอฟอกกี้ลีโนซาฮา
นี่อายุสามสิบปี
มาครับน้องแก่
มาแล้วเราก็
ขอให้ดีดนิ้วไวๆนะ เอาช่องว่างๆเลยครับตรงจ้องจ้องตรงนี้เลย
ตรง ตรงนี้นะ
ห้ามกดเองนะ
อ่า
สวยครับสวยตรงตามที่ที่เรียบร้อย น้องกบดีดนิ้ว
ดีด แบบนี้นะครับดีดนี้นะครับ
ถ้ากบดีดนิ้วนะคือ
แพ้เราไปละ
โอ้โห คือเราใช้ไปเป็นเกือบพันอันเพื่อที่จะให้มันโต มันเริ่มออกตูดออกมาแล้วว้าว
คลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปปูนะครับมันคือคลิปทำสูตรยักษ์
แต่ผมว่าจะปลูกให้ดูด้วยเพราะมันหล่อนะ
นี่มันเพิ่งต้นให้ต้นต้นไม้ตัวไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเพิ่งปรับมามานะ
มาพอดีด้วยไง โอ้
เออ ตัวเล็กจัด
แล้วถ้าน้องปลาหมึกเขาไปก๊อปตัวนั้นขึ้นมาล่ะครับ
เออถ้าปลาหมึกป๊อป
น้องปลาหมึกก๊อปกบสมมติ
เราก็ต้องรีบเอาออกเอาสินะ
ถ้าน้องรีบก๊อปกบไม่ต้องหรอกครับ
เอาออกก่อนไหมผมว่า
เออ แต่น้องปลาหมึกครูดาวเท่าไหร่ล่ะครับ
นี่เหลือสองเลย
สองนาทีเอง
เอาออกก่อน
ขออนุญาตเอาน้องดีดนิ้วออกก่อนนะ นี่เป็นสูตรของผมเองนะ ชิคเก้นซอมบี้ด้วยครับ
อืม เสียดายสกิลซอมบี้จะได้ใช้สักทีละ
เออเสียดายอะ ชิคเก้นซอมบี้ไซนี่ด้วยนะ
อืมใช้นี่ด้วย
จะพูดเลยทำไม
อืม แค่ใช้นี่ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าไปสุ่มเอาใหม่
เดี๋ยวผมจะยัดตัวที่แรที่สุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปในตู้นั้นนะ สมมุติถ้าโลลิป๊อปขายคือสวรรค์ของคนรักสัตว์เลยอะ ลงไปเลยครับร้อยอันจุกๆให้เหลือร้อยอันแล้วพอครับ
ใช้หมดเลย
บ้าข้างเป็นอะไรหรือเปล่า
ปลาหมึกไม่กดตีละ เดินผ่าสองรอบแล้ว
แต่ถ้าก๊อปยังไงก็รวยใช่ไหมครับผมบอกเลย
อืม ที่ถ้าแบบมันโตก่อนเนี่ยผมไม่ต้องใช้กบอีกนะ
ขอแค่มันออกเป็นใบไม้ออกมาก็ถือว่าดีใจแล้วครับ หมด
โอ้โห
จากพันกว่าอันหายไปเพราะบูนบอสซัมแล้วประมาณห้าร้อยกว่าอัน
เออถ้าแบบดูสอง อี พี นะ
หายไปเกือบพันอันอ่ะ อีกสิบสามวิลีนะก็รอได้เลยแล้วก็ปลูกต่อนะ รีบก๊อปเลยน้องมึก
น้องหมึกรีบก๊อปมาล็อก
เผื่อใครยังไม่รู้ skill นะน้องเขาจะไปกินนะ
เออจะไปกิน
เรียกง่ายคือไปก๊อปสถานะของผลในบ้านเรา ให้ไปติดให้กับอีกผลหนึ่ง
อ่ะ ที่เราล็อกไว้จะ
ที่เราล็อกไว้
อ่ะ
ที่เป็นหัวใจไว้นะ
ใช่
อืม ถือว่าโกงมาก
อืม
แต่ตอนเนี้ยก็แสดงว่าเขาต้องไปกินทานตะวันก่อนใช่ไหมล่ะตอนนี้
อืม
ตอนนี้ยังไม่โตที
ใช่ตอนนี้เขาก็ต้องให้ทางวันก่อนเพราะผมไม่ได้ตอนนี้ยังไม่โตที ผมยังไม่ทำสูตรที
นี่โตเต็มที่แล้วไหม
เดี๋ยวครับอีกหนึ่ง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็อีกอีกกี่บีครับไปเนาะติดตามน้องเขาเลย ติดตามชมแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง
อีน้องหมึกแปลงร่าง แย่แล้วครับเผื่อเอากบลง โอ้โหเกือบแล้ว
อ่ะน้องเขาแปลงร่างแล้วนี่เอาอย่างยังยัง เห็นน้องเขาไล่กินต้นไม้อยู่
เขาไปยืนดูต้นไม้นะ สมมติเอาเลยนะผมกดหัวใจไว้ด้วยเหรอ
เอ้า
แย่แล้วไง
เอ้าแล้วผมปลดล็อกไปแล้วนะจริงๆอ่ะ
จริงผมกดล็อกไว้เยอะมากเร็วทั้งสวนเลยแหละ
ชบอแล้วครับ
ใช่ครับชอบออะไร
อืมตอนนี้ผมปลดล็อกไปแล้ว
แย่แล้วไงแย่แล้ว
ซันฟลาเวอร์
ไม่สัตว์ป่าเว้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะครับผมไม่เล่นนะครับผมไม่ตลกนะครับ ไม่ตลกผมไม่ตลกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เดินเข้าไปเดินเข้าไป
ไม่ทันแล้วครับ น้องปลาหมึกเขาแปลงร่างแล้ว
ไม่นะเขาก็ไปใส่โอ้โหตอนนี้จริงด้วย
แสดงว่าเราต้องเอาออกจากต้นโอ้โห
โอ้ ผมขออนุญาตเอาหัวใจออกก่อนนะครับ
เธอมากลับไปเวลากินปากครับ
ผมต้องถ่ายก่อนครับเพราะว่าตัวจริงอะ skill มันจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวผมค่อยเอาออกผมเนี่ยผมจะพยายามเอาออก
นะครับพยายาม
ให้ได้ที่สุด
เพราะตัวจริงเขาคือโกงมากนะ
อันนี้บางวันนี้ ผมปลด
โคตรเยอะไม่น่าล็อกไว้เลยครับเมื่อก่อน
ผมจะได้ผมปลดล็อกไปเยอะมาก
หมดแล้วด้วย
จริงๆวันนี้ผมปลดล็อกไปหมดแล้ว แต่เกมน่าจะบั๊กมั้ง
หรือว่าเน็ตกากก็ไม่รู้นะให้มันล็อกเอง มันน่าจะล็อกเองไม่ได้นะ หมดแล้วครับ
ยังยังยัง
ยังครับ
ต้องแบบอันนี้ปะ
โอ้โหนี่ล็อกเพิ่มแล้วทีนี้ อันนี้อันนี้
อีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันนึง
น่าจะอันนี้
อันนี้อันนี้ อ่า หมดหรือยัง
ต้องถือนะขึ้นมาเช็คสิครับถือขึ้นมาเช็ค
โอ้โห
นั่นไง
กาแล็กติกเดี๋ยวเพิ่งนะออกอ่ะ อันเนี้ย โอ
จำไม่ได้นะครับว่าล็อก
้ เขาให้ต้นอะไรวะ โอ้ยโอเคเขา
เขาให้ sunflower สวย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  มันคือ sunflower แพงแน่ๆสองร้อยล้านเอง
โอเคครับถูกมาก ไม่ผมจะให้สถานะแล้วก็มาใส่ต้นนี้แทน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอา
เพราะเพราะ เคลียร์ต้นอื่นหมด
เอาหัวใจออกเลย
เดี๋ยวผมจะเอาออกมาเลย
เดี๋ยวผมเก็บให้หมดเลยพวกเนี้ย
ใช่
ไม่แพงก็ช่างหัวมาแล้ว อย่างน้อยขั้นต่ำหมดนี่ก็น่าจะหมื่นล้านอ่ะ
นั่นคือสูตรของผมนะ
ผมคิดว่าอาจจะเหลืออันที่เป็นดิสโก้เอาไว้นะ คือมันไปก๊อปดิสโก้ แล้วรวยเลย
อีกอันนึงอยู่ไหนวะ
นั่นไหนข้างล่างเนี่ย
นี่ไอ้ดำเนี่ย
ดำดำตุงตุงซากุระเนี่ย
ไม่มีมีตรงไหนอีก
ต้นนี้หรือเปล่า
ใช่ครับต้นนี้ครับ
สำหรับผมต้นนี้มันไม่มีประโยชน์เลยนะ
มันก็แพงอยู่นะ
ห้าร้อยห้าล้านเลยเมื่อกี้ โอ้ทำไมมันยังล็อกอยู่ฝั่งนู้นอีกอะ
อย่างนี้ต้องสองต้น
อันนี้คือเราไอ้นู้น skill ไปแล้วนะ
อ่ะปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วหนึ่งปลดแล้วหนึ่ง ปลดแล้วหนึ่งนะมัน
หมดแล้วเปล่า
เฮ้ย
มันจะหมดแล้วนะนี่มีแต่ของฝั่งนี้นะ โรซี่นะ
อ่ะล็อกเพิ่มใหม่ อ่า
หมดแล้วครับหมดแล้ว แล้วใช้ไม้ไปเช็ค
เหลือแต่ชาตะวันสวย
สวยครับ
เอ้า ไม่เป็นไร
ยังไงก็ต้องขายอ่ะ ยังไม่ได้ถืออะไรมันก็ไม่มีเด
พูดผิดกดผิดอัน
มาดูกันว่าอันเดียวสองร้อยล้าน
โอ้
เท่าขาเท่าทานตะวันแล้วเลย เอา
อ่ะเท่าทานตะวันเลย
เอาแล้วซื้อสตรอเบอรี่
ผมว่าผมต้องไปคราฟนั่นก่อนละไอ้ที่คราฟให้แบบให้มันกลายเป็นเมล็ดอะ
แล้วคุณมีอยู่ไหมครับตอนแรก
ฮะ
ตอนแรกผมเห็นคุณถือแล้วแอคอยู่
มันมีอยู่หกอันไม่มันไม่พอ มันมีสิบสองต้น
โว้มา
นี่เราให้มันผลโตนะใส่ไปเลย ตบ แล้วก็
ให้ร้อยกบดีนิ้วแล้วคุณไม่ปักคิดจะปักสปริงเกอร์หน่อยเหรอ
เดี๋ยวค่อยปักแป๊บนึงเราขอทำมันคราฟก่อน
แล้วกบดีดนิ้วปุ๊บคือมันโตเลยไง
ก็ใช่ไง
โกงมากนะกบ
ชิคเก้นซอมบี้หรือว่ากบอีดีกบไปอีกตัว
ฟอก ต้องเป็นตัว E ข้างหน้าด้วยนะ Exo Fox Fox ธรรมดาคือกบเขียวนะไม่ได้
เดี๋ยวผมไปคราฟก่อนนะครับบาย เอ้าปลาหมึกกบกบครับ
ถ้าคุณยังไม่เอากบออกทีหรือเปล่า
เนี่ยเออผมมีสองตัว
นั่นไงผมว่าแล้ว
<laughs>
อะไรวะรอกูอ่านคลิปโอ้
โอ้โอ้ได้เป็นไรเดี๋ยวตัวจริงจะมันจะมาแล้วเราก็รอตอนมันตัวจริงมาเลยก็ได้
จะรอไปเลยนะ
แล้วก็เอาตัวในลงมาตัวไม่ กบ เนี่ยผมปลูกต้นนี้อยู่นะเอาไปครับ
ใช่ครับ
มาครับอันนี้
โย
ที่คุณผมทำรู้ไหมผมไม่ผมช้าๆเนี่ยผมทำ quest อยู่ให้เก็บบอลบลอสซัมประมาณสิบอัน
ก็เลยยังไม่ได้ทำผลยักษ์นะที่ผ่านไปสักประมาณแป๊บหนึ่งอะ
อืม เป็นเกือบก็ประมาณสามสิบนาทีได้แล้ว
อืมประมาณสามสิบนาทีได้แล้ว
ผมต้องทำ quest ก่อน คือผมผมอยากได้ต้นที่สามแต่จริง
พอทำ quest เสร็จปุ๊บก็ไอ้นู้นเลย
จริงๆผมน่าจะมีสามต้นแล้วแต่ผมไม่นั่นอ่ะถ้าผมไม่ลบอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าผมว่าหนึ่งสัปดาห์นี่มันนานมากผมว่าผมน่าจะทำทัน
เหลือเวลาอีกแค่
ยี่สิบสามนาทีมันก็รีแล้วอ่ะ
อีกหกวัน ที่เราสามารถจะได้บูนมาซ้ำอีก
ขนาด quest บอกมันซ้ำเรามันทำได้ไหม พออียี่สิบสามนาทีมันรีแล้ว
เออไม่ต้องแล้วแหละ ก็ทำสูตรบอลมาทำใหญ่ได้เลยเดี๋ยว
ให้ปลาหมึกกินก่อนอ่ะให้ตัวน้ำผมกิน
ให้ไดโนเสาร์กินก่อน
ขอน้ำพุมกินไปแล้วพี่พี่ให้กินตั้งแต่เช้าละ อ่ะเอ้ามันอิ่มแล้วอ่ะมันมันหมดเวลาแล้วอ่ะ อ่ะให้ไปแล้ว ทุกตัวไหมวะ อ่ะทุกตัว
การใหญ่แหละ
อ่ะมันมันมาแล้วมันมาแล้วเอาไปกินอยู่เอาไปกินอยู่ กินผลไม้อยู่ไปกินผลไม้อยู่
อยู่ที่ว่ามันจะไป กินอันไหนนะ
อุ้ยดิโก
ว้าว
ให้ต้นอุ้ย
ทานตะวันที่ติดดิสโก้มันก็คงเป็นพระเจ้าสินะ
กินดิโก้ว่ะ
สวยสวยสวย ขึ้นมาเลยครับสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน
ถูกมากนะครับตามตรงเลย
มันควรไปได้มากกว่านี้คุณว่าไหม
อืม
ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะพอแค่นี้แล้วแหละ
อ่ะผมจะเอาไอ้ต้นพวกนี้ออกมาเลย
เที่ย
แต่ว่าผมยังคราฟไม่ได้ทีนะ แต่เอาออกไปก่อน
เศร้านะครับ
อือ
การที่เห็นต้นใหญ่ถูกเคลียร์แบบนี้
เดี๋ยวผมไม่มีที่นะทีเดี๋ยวผมค่อยเอาออก
ที่ตัดอะยังไม่มีนะ
อืม มันรู้สึกเสียดายนะมันต้นหายาก อุ้ย
อุ้ยติด
ตัว ไอตัวนี้มีไอ้นั่นมียังวะ
ซอมบี้เออซอมบี้ยังไม่มีนะ
เก็บไว้เก็บไว้ต้นหนึ่ง ผู้โก ตอนนะโกด้วย
อืม
อ่าครับแค่นี้สถานะมันก็เหลือน้อยแล้ว มันไม่มีทางเลือกแล้ว โอ้โหดิโก้
อันใหญ่อันนี้น่าจะแพงมากครับทั้งตัวตอนนี้น่าจะประมาณหลักพันล้าน
ทั้งหมด ถึงอยู่แล้วแหละ
หกพันล้านเลยนะ
ห้าหมื่นล้านแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนนะครับเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมาดูตอนจะทำบอลบาซัมเลยก็ได้เพราะว่าไม่ไม่มีอะไรมากผมจะทำบอลบาซัมนะครับคลิปนี้ ไปดูตอนทำบอลบาซัมกัน ผมจะผมจะผมจะเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วครับคลิปนี้ก็คือคลิปการรีวิวไอตัวนี้นะครับ
มานะครับ รีวิวตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในใครไหม
เปลี่ยน
คือมันเป็นตัวที่ถ้าได้คือ
เปลี่ยนชื่อคลิปเฉย
เท่าไหร่ก็ต้องเสี่ยงนะบอกเลยคุ้มมากตัวนี้
อืมคุ้มคุ้ม
คือเราแค่แบบฟาร์มต้นกากๆให้ติดสถานะอะไรก็ได้ที่แบบเยอะๆแล้วก็เอาให้มันไปก๊อป แล้วก็ไปติดต้นแพงๆของเราที่กดหัวใจไว้อะ
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาทีเควสเควส
คุยเหลือกี่นาทีแล้วครับตอนนี้
เอ็ดนาทีทันไหม
ไม่น่าแล้วครับ
ถ้ากบลองไม่ทันแล้วคือไม่ทันเออเราไม่อยากใส่เป็นหัวใจ
ไฟไปเลยจุกๆ
ปลาหมึกอีกครับ พี่ปลาหมึกลิร้องปุ๊บเปลี่ยนแปลงร่างปุ๊บผมวางกบเลยนะ
ใช่เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เอาฝนตกอะ
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ
ฝนมันตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย
กำลังมันเลยนะ
อืม
นี่คือต้นอะไรครับเนี่ย ต้นที่เหมือนดอกไม้อะไรผสมกับอะไรสักอย่างเนี่ย
อันอันนี้ต้องทำเพื่อ โอ้ยโอ้ย
หน้าตาน่ะ
น้องเขาแปลงร่างแล้วครับน้องเขาแปลงร่างแล้วปีนหน้าต่าง
มันมันเลย
แปลงร่างแล้วครับเขา
ในน้ำแล้วอ่ะ
เขาก็จะมากัดไอ้สารนั้นแอดมินรู้ไหม
นี่แหละ
อ่ะ อ่ะฝนอยู่ตกพอดีครับ แล้วเขามากัดสถานะแล้วนะครับ ฝนตกอีกแล้วครับเมื่อกี้มันหยุดนะครับ น้องเขาเหมือนจะเล็งไปที่ซอมบี้นะครับ ใช่หรือเปล่า แล้วจังหวะนี้นะครับน้องเขาก็
ฝนตกแล้วครับโอ้โหมีเสียงรบกวนแน่ๆเลย
น่าจะกินสถานะซ้ายนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
อีกต้นนึงนะครับอีกต้นนึงแล้วเขาก็แบบอุ้ย
กินสถานะแอดมินเถอะ
เอา ปึ๊บปล่อยครับเขาเขากำลังจะปล่อย ปึ๊บอุ้ยออโรล่ามาทำไมซ้ำครับเนี่ย
แล้วก็มีสถานะเคที่เรายังไม่ได้ด้วยครับ ไอ้ที่เรางงๆกันอะตัวตัวซีอะ
อ่าแล้วสถานะซ้ายก็มาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ปลาหมึกด้วยนะครับอ่าอันนี้อันนี้ขอบคุณจริงๆแบบไม่ไม่กวนตีนนะครับ อืม ถือว่าใช้ได้นะครับ
โอ้โหดังมากนะครับตอนนี้ฝน
ใช่ครับ
ตกแรงนะครับบริเวณสุราษฎร์นะ ตกแรงมาก
ตกแรงมากๆ คลิปนี้เราจะพูดดีนะครับผมไม่มีเราจะพูดคำหยาบนะครับ
ใช่ครับมันไม่มีเรื่องให้บ่น เพราะตัวละครก็ดีทั้งอย่างดวงก็ดีโอ้ ดีใจมากนะครับ
ทีนี้ผมไม่พูดผมไม่ค่อยพูดคำหยาบแต่ว่าผมทำให้คนดูสนุกทุกตานะครับ
เหมือนพี่วินโลกูดนะ
ผมว่าพี่บินก็ไม่น่าจะแบบไอ้นั่นนะไม่น่าจะพูดคำหยาบแต่ที่จริงอะ
ใช่เพราะเขาก็เป็นคนดีนะ
พี่ทีครับอ่า พี่ที พี่ทีอยู่ที่ไหน
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมที่พิมพ์เป็นแบบนั้นนี่คือตัวละครใน อะไรของพี่ภูไม่รู้นะครับ
ในแอปนะครับ
ใช่ครับไปหาดูกันได้นะพี่ภูลงคลิปบ่อยมากฮะ
ไลฟ์บ่อยมาก
ใช่ครับพี่ภูไลฟ์บ่อยถ้าอัดคลิปปุ๊บก็อาจจะไปไลฟ์ บางวันก็ไม่ได้ไลฟ์สนุก
อ่ะแล้วเราก็จะมา โอ้โหนี่เราก็ไปทอดอันที่แบบไม่ดีโกแล้วเก็บไปนะ
เพราะว่า ซันฟลาเวอร์เราก็ยังไม่ติดโคนะ อันนี้อันใหญ่นะความจริงอะ
ไทรเซราทอปส์มันมาเหยียบ
พี่ไทยนะมาเหยียบเนาะ
อืม อันนี้เดี๋ยวเราค่อยถอน เดี๋ยวเราจะหาน้ำมาเอาไปหมดก่อนเดี๋ยวค่อยถอน เรือกี่ต้นอ่ะ
คือผมไม่รู้นะครับว่ามันสามารถขโมยสถานะที่แอดมินให้มาได้ไหม
อีกสี่ต้นโอเค
ถ้ามันติดได้มันจะโกงมาก
ไปครับก่อน
ไป
ไป quest อันนี้ไม่น่าทันแล้ว quest บอลมาซ่อมเนี่ย
โตช้าจริงๆ เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะไปดูทำสู่บอลบะซ้ำยักษ์เลยไหม
ใช่คลิปหน้าคือสุดบอลมาซ่อมกันนะเราเปลี่ยนคลิปเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
แต่มันต้องเปลี่ยนนะเพราะด้วยหลักของ
ไปดูตอนปลาหมึกหรือตัวนี้มันทำเองเลย ไป นี่ก็น่าจะครั้งสุดท้ายนะครับที่ผมจะอัดไว้ก็คือปลาหมึกกับอันนี้มันก็น่าจะใกล้ๆกัน
ใช่ครับนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่รีวิวแล้วเนาะ
ถั่วต้มถั่วต้ม
แล้วเราก็จะไปดำเนินการกันแล้วเนาะ
ใช่ในวันไหนครับเราจะถ่าย วันถ่ายไม่บอกเลยวันเราเราจะลงวันไหน
คลิปนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ไอคลิปไอโบนบอสซอม
บนบัสซัมเราจะ
ลงวันเสาร์แล้วกันครับ แต่ว่าเราจะ
ไม่ใช่
ลงวันเสาร์ แต่ว่าเราทำคลิปแต่ว่าเราก็อัดคลิปไอ
แต่เราวันพุธกับวันพฤหัสเราต้องลงคลิป
ลงอ่ะ
เอ้ยอัดคลิป
แต่ไม่บอกนะอัดคลิปอะไร
ใช่เดี๋ยวคนดูเขารู้กัน
แต่ว่าผมจะบอกไว้นะว่าไอ้บอลมาซ้ำยะเนี่ยผมลงวันศุกร์วันเสาร์
แล้วเดี๋ยว แล้วคลิปนี้ลงตอนไหนครับ
ไม่รู้อะลงลงไป
คือถ้าคนดูได้ยินก็เราน่าจะลงคลิปนี้ไปแล้วนะ
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกครับ
แล้วถ้าใครดูถึงตอนนี้นะครับ ใครอยากได้สัตว์เลี้ยงฟรี ผมไม่มีให้นะครับ
เพราะตอนแรกผมแจกไปแล้ว
<laughs>
แจกผลไม้ไปแล้วแต่ไม่มีใครเอา
แต่ไม่ อืม ผมก็เลย ก็เลยโศกเศร้าครับ อุ้ย ตัวจริงแล้วครับ ตอนนี้ตัวจริง เริ่มกัดกินแล้วครับ เขาเริ่มกัดกินแล้วครับ อุ้ย สถานะเดิมครับ สถานะเดิม
เอาซันไดไปให้ทำไม
สถานะเดิมนะครับ
เหยื่อน้องหมึกครับ
น้องมือจังหวะ
น้องหมึกมากินแล้วเอาน้องหมึกแปลงร่าง
ละแปลงร่างครับจังหวะนี้ ทองครับ ทองครับ
หนองทองน้อง แมวก๊อปมูลินนะแมวนะ
ไม่เอานะครับ มูลิต มูลิตมียัง อ่า มีแล้ว อ่ะ
น้องหมึกก็อะไร
แล้วก็น้องเขาจะ
เอา quest สำเร็จด้วยครับห้าสิบสตรอเบอรี่
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ ลุ้นมากครับ อุ้ย สถานะเดิมๆทั้งนั้นเลยครับ
ผมบอกว่าอย่าเอามูลินแล้วมันเอามูลินมาแปะ
อ๋อ
โอ้
สถานะเดิมหมดเลย
น่าเศร้านะอ๋อผมรู้ข้อเสียแหละ มันก๊อปสถานะเดิมได้
อืม
ตอนนี้สิ่งที่มันไม่ติดอะแล้วผมอยากให้มันติดคือมีแค่โกกับสถานะซอมบี้นะ แต่เป็นซอมบี้ของแอดมินนะ
ไอ สลับตัวใหม่คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย จุกรู กาวีดาสวัสดีนะครับทุกคน และผมก็มีปัญหาจะบอกนะครับว่าผมเพลอลบบนบ้านซ่อนบีแล้วผมก็เลยเปลี่ยนแมปเลย
ใช่ครับมันน่าเศร้ามากนะ
เออผม
การที่เผลอลงโบนพระซ้ำในรหัสหลัก ทำใจไม่ได้นะครับเศร้า
เออผมขอเพื่อนก่อน จุยจุยไปไหนไปไหน ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะครับผมก็จะบอกว่าผมเผลอลบบนมาซับนะครับบาย